สวัสดีค่ะ วันนี้สิ่งที่พวกเราจะมาทำก็คือวุ้นผักค่ะ นั่นแหละค่ะ วุ่นวายมาก ดังนั้นกว่าจะได้แต่ละคลิปก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย พักค่ะ เข้าสู่โหมดจริงจัง เรามาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ น้ำมะเขือเทศและน้ำแครอท ผงวุ้น น้ำตาลทราย น้ำผึ้งแท้ เนื้อมะพร้าว ส่วนพิมพ์เลือกใช้ตามใจชอบได้เลยค่ะ ส่วนเราใช้อันนี้ เพราะไม่มีพิมพ์น่ารักน่ารักรูปหมี มีอะไรก็เลยต้องใช้ไปก่อนค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกก็เอาน้ำใส่หม้อ จากนั้นตามด้วยผงวุ้น และคนให้เข้ากัน พักไว้ 10 นาที รอจนผงวุ้นเซ็ตตัวค่ะ โดยที่ยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ ครบ 10 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก เพราะตัดต่อเอานั่นแหละค่ะ จากนั้นให้เปิดแก๊ส คนๆให้พอเข้ากันดี จากนั้นให้ใส่ใบเตยลงไปให้พอได้กลิ่นอ่อนๆของใบเตย แต่แอบขอสารภาพไว้เลยนะคะว่าตอนทำเสร็จแทบไม่ได้กลิ่นของใบเตยเลยค่ะ เหมือนไม่ได้ใส่เลยด้วยซ้ำ แต่เราก็ใส่ใส่ไปอะค่ะ เพื่อความสบายใจ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายตามลงไปค่ะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันจนน้ำตาลทรายละลายและน้ำในหม้อเดือดเลยค่ะ ต่อมาให้ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วก็ตั้งหม้อไว้จนอุณหภูมิลดลงมา และก็นำมาแบ่งเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ต่อมาเราก็ผสมน้ำแครอทลงไปในภาชนะถ้วยแรกค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมะเขือเทศค่ะ และสุดท้ายน้ำส้มคั้นค่ะ อันนี้ก็เถียงกันอยู่นะคะว่าจะใส่ให้หมดหรือว่าไม่หมดดี จากนั้นก็คนๆให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี และตามด้วยน้ำผึ้งแท้ของเราเลยนะคะ ใส่น้ำผึ้งลงไปเฉพาะน้ำแครอทและน้ำมะเขือเทศนะคะ จากนั้นก็คนๆๆจนเข้ากันเลยค่ะ จากนั้นก็ตักน้ำแครอทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ได้เลยนะคะ ต่อมาก็ให้ใส่น้ำมะเขือเทศตามลงไปได้เลยนะคะ จังหวะนี้ก็มือพันกันวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ และสุดท้ายตามด้วยน้ำส้มเลยค่ะ และตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ สามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินค่ะ อ่ะหยอกหยอกค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ขอสารภาพเลยค่ะว่า ลืมถ่ายค่ะ แต่ก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่นำน้ำกะทิแบบอบควันเทียน ใส่หม้อตั้งไฟ เติมน้ำตาล คนให้เข้ากันจนละลาย จากนั้นนำมาเทใส่พิมพ์ที่เตรียมจะเซตตัวได้เลยค่ะ เรามาดูสมาชิกกลุ่มกันดีกว่าค่ะ คนแรก อนวัตผู้ที่คั้นน้ำแครอทและน้ำมะเขือเทศ คนที่สอง เกวลิน ผู้อยู่เบื้องหลังกล้องในการถ่ายทำครั้งนี้ คนที่สาม กุหลาบ ผู้ช่วยอันดับหนึ่งของเรา และสุดท้ายข้าพเจ้าเองค่ะ ผู้ที่ทำไปและก็บ่นไปทั้งคลิป และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ขอขอบคุณค่ะ